ดี
จากนี้จะเล่นไม่หมด โอเล ด้วยพลังปีศาจช่วยฟื้นบำรุงเซลล์ผิว
ออกแล้วมันไม่ออก
ผิวดูกระชับเต่งตึงริ้วรอยเลือนใน
ข้างนี้หนูเอาเราข้างนี้ก่อนดีกว่าไหม
28 วัน
ข้างไหนก่อนดี หนูห้ามเกร็งนะ ไม่ต้องมองก็ได้ ไม่ต้องมองจะได้ไม่เสียว ห้ามดีดพี่นะ ฮะ เจ็บบอกว่าเจ็บห้ามดึง เดี๋ยวพี่เอาสเปรย์เตรียม ลูกค้าผู้ชายต้องมีสเปรย์ตั้งฉีดไม่ฉีดเพื่อให้อุ่นใจว่ามีสเปรย์
เกลือเกาะห้า อร่อย
ให้พี่เอื้อมตัดก่อน ค่อยเดี๋ยวค่อยนั่น
อยากได้น้ำมันพรายสามีเหรอ work อะ นี่ น้ำมันหอย
เอาไปดีดใส่สามีเหรอคะ
หยอกนี่แหละมนต์เสน่ห์หอมอร่อยเข้มข้น ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
อันนี้ไม่เป็นเนาะ
ไม่เป็น
ช่วงอร่อยร้อยอร่อยกับครัวคุณหรีดสนับสนุนโดย
อ่ะ
น้ำมันปาล์มเกสร น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลและน้ำซุปผักแบบไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม
เจ็บตรงนี้หรือตรงนี้
อร่อยอร่อยอร่อยเนื่องจากสัปดาห์นี้
ตรงนี้ เจ็บ
long weekend สัปดาห์หน้าน้ำจิ้มซุปเปอร์ long เลย เพราะว่าเป็นวันสงกรานต์ เมนูวันนี้ที่หรีดจะมอบให้ เก็บไว้ทานได้ทั้งเดือนเลยทำมันทุกอาทิตย์เลย
โหซีดละ
เพราะมันอร่อยดี นั่นคือกระดูกหมูอ่อนซอสบ๊วยค่ะ
คือน้องจะเจ็บก็ตอนเมื่อที่พี่เอื้อมหนีบ
สับปะรดกระป๋องของอร่อยดี เราก็จะดึงสับปะรดออกมา เดี๋ยวมาทำการ
พี่ยกสูงหน่อยพี่จะได้เห็น
หั่น และเราก็มีสมหวังเพราะว่าสงกรานต์มันเป็นปีใหม่
ติดมือพี่เอื้อม
พี่ต้องยกสูงเพราะว่า
ไทย เราก็เอาแบบ สุขสมหวังแล้วกันนะคะตัวหมูก็มาคลุกกับแป้ง
ตำแหน่งมือพี่เอื้อมมันก็จะเป็นอย่างนี้ละ
นี่เลย เป็นแป้งอเนกประสงค์ธรรมดา นี่เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแป้งกรอบ เป็นการห่มผ้า ก็จะทำให้เวลาเราทอดเนี่ย น้ำมันไม่ไปโดนหมูเยอะเกินไป มันก็จะต้องผ่านชั้นนอกซะก่อน
เห็นแล้วจ้ะทีเดียวออก
คือแป้งที่เราห่มผ้าไว้ค่ะ แล้วเราจะไปทอดกับน้ำมันปาล์มเกสรปราศจากไขมันทรานส์เปิดไฟแรงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะได้นำหมูนี้มาทอดตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะได้มาเตรียมทำซอสบ๊วยไปด้วยกัน ขณะที่เรารอคอยน้ำมัน เราก็มาหั่นสับปะรดก่อน ด้วยเชฟไนท์8นิ้วของเพนกวินคุณคริมสัน
จะบอกว่าน้ำมัน
จะออกแล้ว นิดนึงนิดนึงออกแล้
หมูลงเลยนะคะ
ว
ได้เลยไหม
มีซีดอ่ะ
ฮะ อ่ะเดี๋ยวดึงอีกทีหนึ่งอ่ะให้ซีดอีกที
ตอนนี้เรามาเตรียมซอสบ๊วย บ๊วยก็เป็นของแม่ประนอมนะคะหลินแนะนำว่า 3 เม็ด ในนี้มีแปะแซ
ใหญ่มาก
แปะแซนะฮะขณะที่เรารอคอย
จริง
ดู
ซี่โครงหมูอ่อนและกระดูกหมูอ่อนของเรานั้นเรามาเตรียม
สมควรมา
ประจวบ
ซอส
ไกลมาก
กันก่อนเลย น้ำมันปาล์มเกสรลงไปในกระทะเลย
อีกหน่อยก็ไปก็ถึงบ้านพี่เลยนะเนี่ยดู
ตามด้วย
นี่ตรงนี้ที่ทำให้หนูเจ็บนี่
สับปะรด ส้มกวางทั้งหลายนะฮะและที่สำคัญที่สุดคือซอสบ๊วยของ
ชิ้นนี้
เบา
เรานี่แหละ
อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนโฟกัสหน่อยพี่แปะ
ซอสบ๊วย
แปะ
เรายังมี
ยังไงนะ
ซอสมะเขือเทศ
อ่าฮะ
สร้างสีสันนะคะพริกไทย
ใหญ่มากค่ะ ไว้ไหนอ่ะ
ของ สวนตรามือที่หนึ่ง
เอาพี่ถ่ายวิดีโอป่ะเนี่ย
ถ่ายอยู่เมื่อกี้
โอเค
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วไง
กระดูกหมูอ่อนของเรา
เนี่ย ใหญ่มากอ่ะ
โอ้โห